この列車は大多喜行きワンナンカーです。閉まるドアにご注意ください。
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ ออกเที่ยวอีกแล้วนะคะ แต่ว่าที่บ้านจะชอบ รีบออกนะคะ ตั้งแต่เช้าฟ้ายังไม่สว่างเลยค่ะ นี่เพิ่งจะ6 โมงกว่านิดๆนะคะ วันนี้เราก็จะพาเด็กๆไปนั่งรถไฟกันใช่ไหม แล้วก็จะไปริมทะเลค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราเป็นวันที่ 3 มกราคมค่ะ เราก็ยังคงเป็นวันหยุดในช่วงปีใหม่นะคะ รีบออกเช้าๆเราก็จะได้ไม่ต้องเจอกับผู้คนมากนะคะ จะเป็นการเลี่ยง พบปะ ผู้คนด้วย นี้เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันค่ะ วันนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ วันนี้เป็นวันเมฆเยอะก็เลยจะเป็นแสงประมาณนี้
まもなく左方向です。
ตอนนี้เราก็มาถึงโอทากิ สถานีรถไฟโอทากิแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปนั่งรถไฟชมวิว วิวเขาเรียกอะไรอะวิว บ้านนอกบ้านนอกของญี่ปุ่นนะคะ ของจังหวัดชิบะค่ะ เนี่ยนะคะแม่ออยเจอบ้านเก่าแถวนี้จะเป็นบ้านแบบนี้หมดเลย ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นบ้านแบบญี่ปุ่นแบบเก่าแม่ออยชอบมากเลยอ่ะมันสวยดี เนี่ยนะคะ ถ้าดูด้านหลังตรงนู้นก็จะเป็น เนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ สวยดี สถานีรถไฟโอทากินะคะ ก็จะเป็นแบบสถานีรถไฟเก่าๆ วันนี้เราจะมานั่งรถไฟพาเด็กๆนั่งรถไฟเที่ยวกัน ตอนนี้ก็ เพิ่งจะ ยังไม่8 โมงเลยนะคะ รถไฟมา8 โมง เราตั้งใจจะมานั่งรถไฟช่วง8 โมง 20ค่ะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะ8 โมงแล้ว รถไฟที่เราจะนั่งวันนี้ก็ เวลา8 โมง 20 นาทีนะคะ เราก็มาเล่นที่สถานีรถไฟกันก่อน สถานีรถไฟโอทากิค่ะ อันนี้ก็บริเวณหน้าสถานีรถไฟ อันนี้เป็นตู้ไปรษณีย์เก่าแก่นะคะ ก็จะเป็นตู้แบบเก่าแก่แบบนี้ ที่ขึ้นแท็กซี่นะคะ ทักชีโนริบะ เราเดินเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า เขาใช้อันนี้มาแกะสลักเนาะ ไม้ไผ่ ดูตัวนี้เป็นตัวไม้ไผ่แกะสลัก ตรงนี้ก็จะเป็นตรงกันข้ามนะคะ จะเป็น Information Center เพื่อนๆสามารถไปหาข้อมูลแล้วก็เข้าห้องน้ำอะไรตรงนี้ได้เลยนะ ก็จะเป็นแบบเก่าแก่อย่างนี้ แล้วก็ขายของที่ระลึก อ๋อมีทอยเลทมีโอมิยาเกะนะคะ เป็นเข้าห้องน้ำขายของที่ระลึกอะไรอย่างนี้ได้ อันนี้ช่วงปีใหม่นะคะ เขาก็จะจัดประดับตกแต่งด้วยของขึ้นปีใหม่กัน ป๊าป๊าจะซื้อตั๋วแล้วเหรอ อันนี้ก็เป็นสถานีรถไฟเส้นทางเนาะ ป๊าป๊าซื้อตั๋วแล้วเหรอ <laughs> บุญทำอะไรอ่ะ
じゃあジャンパー首上にする？
うん。
乗ったり降りたりする？もう大原っていうとこまで行って、また帰ってくる感じでいいか？
でもそれだと子供でも1000円ぐらい。
子供は半額なの。
ああ。
大原半額。
ตั๋วเป็นรายวัน รายวันนี่ขึ้นเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมป๊าป๊า
うん
ตั๋ววันกับตั๋วตามสถานีเนาะ
うん。うん。
นี่ก็จะเป็นรถไฟอิซุมิ มันก็จะมีจุดให้เราลงหลายจุดเลย แต่ว่าวันนี้แม่ออยตั้งใจว่าแบบไม่น่าจะลงเท่าไหร่ เพราะว่ากะจะนั่งรถไฟเล่นชิวๆไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีร้านอาหาร
今何時？
今ね。
เดินเข้าไปข้างในดีกว่า โอ้ ก็จะเป็นรถไฟน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นี่ตรงสถานีรถไฟ ป๊าป๊ากับเด็กๆเดินไปรอตรงสถานีรถไฟละตอนนี้เราจะนั่งจากสถานีโอตากิไปนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นสถานีรถไฟแบบบ้านนอกบ้านนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟเก่าแก่เก่าๆนะคะ ของตามบ้านนอก แต่วันนี้เราจะพาไปนั่งรถไฟกัน まだ来ないね。ยังไม่มารถไฟ
うん、まだ来ないのかよ。うん。
時間決まってるからね。แต่รถไฟก็มา じゃあママ救急車待っとうか。ママ救急車待っとうか。
うん。
อันนี้เป็นรถไฟที่มีแค่แบบตู้เดียวเองนะคะ รถไฟสายบ้านนอกนะ รถไฟชมวิวของอิซุมิค่ะ ที่นี่ก็เป็นรถไฟที่เขาไว้ชมวิวเนาะ แต่ว่าชาวบ้านเขาก็จะเป็นแบบขึ้นปกติเหมือนกัน
3、
กี่สถานีอะป๊าป๊า
4、5、6、7個。
じゃあ7分で終わると。
そんな終わらない。
30分乗るนะ
30 分ぐらい。
เราจะนั่ง 30 นาท
のんびり乗ってます。
ี
うん。
ประมาณ 7 สถานีเนาะ
え、でも間隔はさ、1分。
ไม่กะไม่
この列車は大原行きワンマンカーです。
入り口あっち <laughs> อันนี้ทางลงเราต้องไปทางขึ้นตรงโน้น <laughs> อันนี้ทางขึ้นこれがいいいいな
ここに進むから、こっちに座った方が見やすいよ。
そう、じゃあ、
あ、あっち進むの
じゃあ、こっち座って。
อันนี้ก็เป็นรถไฟสายอิซุมินะคะ อันนี้เราสามารถซื้อตรงนี้ก็ได้
お待たせいたしました。まもなく
กำลังจะออกแล้ว
発車します。ドア付近のお客様は閉まるドアにご注意ください。
เรากำลังจะไปแล้วค่ะ
ご乗車ありがとうございます。この列車は大原行きワンマンカーです。次は
แล้วก็
白木が丘、白木が丘です。回数券、乗車券は高齢者、出演券と一緒に乗務員にお見せいただきます。
อิซูมินก็จะมีแบบมาสคอตนะคะ ชื่อน้องอิซูมินด้วย นี่
進行方向前寄りの
มาก็เดินไปดิ มีห้องน้ำด้วยนะคะตรงนี้
両替機をご使用ください。なお、
ห้องน้ำดูสะอาดมากเลย
千円札、硬貨以外の両替はできません。
แล้วก็
車内は立ち入り
ทางนี้เขาก็จะมีบอกว่าให้เราแวะจุดตรงไหนบ้างนะคะ
や紙切符などはお持ち帰りくださいようご協力お願いいたします。
あのね、綺麗なのはね、向こう側。นี่น้องอิซูมินนะคะ
ご乗車ありがとうございました。まもなく上総谷沢です。お出口は右側です。この列車は大原行きワンマンカーです。
全然大丈夫。
まもなく発車します。閉まるドアにご注意ください。ご乗車ありがとうございます。次は住吉、住吉です。お客様からの両替は列車内でございませんので、早めに進行方向前寄りの両替機をご使用ください。なお、千円札、硬貨以外の両替はできません。
怖い怖い。怖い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 。なんかさ、นี้นะคะเราก็นั่งจากโอทากิตรงนี้นะคะ นั่งประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 สถานีไปโอฮาระ
ご乗車ありがとうございました。
เอกินะคะ
まもなく
ไป สุดสาย
は
เราแอบเข้าไปดูห้องน้ำดีกว่านะคะ ว่าสะอาดไหมห้องน้ำบนรถไฟ
まもなく発車します。閉まるドアにご注意ください。
นี่ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ
ご乗車ありがとうございます。次は上総です。
3、2、1、バイバ
ご乗車ありがとうございました。
イ。
まもなく。
レディー。
この列車は
じゃあママ、
大原行き
ゆうちゃんママと写真撮る。見えないから。こっちから撮る。
ワンマイカーです。ご乗車の方は後ろ乗り口の整理券をお取りいただき、中ほどにお
こっち向いて。
こっち向いて。
進みください。
大丈夫。
あ、そうそう。3、2、1。どう？いい感じ。目つぶって。誰？ゆうちゃん。
ねえねえ。เนี่ยนะคะก็จะเป็นแบบ ในช่วงฤดูหนาวค่ะตอนนี้ วิวด้านข้างก็จะเป็นทุ่งนาซะส่วนใหญ่นะคะ ก็เป็นวิวแบบ บ้านนอกบ้านนอกสวยดีนะแม่ออยชอบมันดูแบบ สงบดีค่ะ ปกติที่นี่นะคะเขาก็จะเป็นแบบ ช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะเขาก็จะแบบชอบมานั่งดูวิวกันมีทั้งแบบซากุระตามทางด้วย ช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นแห้งๆแบบนี้เนาะ แต่ดีที่แม่ออยมากันเช้าๆนะคะ บนรถไฟไม่มีใครเลย <laughs> มีแต่ครอบครัว ของแม่ออยนะ จะได้ไม่ต้องเจอ ผู้คนนะคะ หลีกเลี่ยงโควิดได้ด้วย เนี่ยนะคะ สถานีรถไฟก็จะเป็นอย่างนี้
ご乗車ありがとうございます。
อามาขอดูตั๋วหน่อยครับ
整理券。
整理券。
これ整理券
また、ホーム
อันนี้ก็เป็นตั๋ว
回数券、乗車券は
ค่ะ
これ大原から乗りました。
โนฮาระ
あ、大滝から乗りました。
運賃箱にお入れください。整理券、フリー乗車券などは乗務員に
เด็ก280ผู้ใหญ่550เนาะ
こんな感じ、こんな感じに戻って
こんな感じです。
今。
待って待って。どうやってこれ入れんの？すいません。あ、渡すんだ、ゆうちゃん。ありがとうございます。
はい。また大滝戻りたいんですけど、これですか？あ、わかりました。
わかりました。เดี๋ยวเราต้องมาขึ้นรถไฟคันเดิมนะคะ เพราะว่าจะนั่งกลับไป <laughs> かわいいนี่รถไฟที่เรานั่งกัน เรามาลงสุดสายที่โอฮาระค่ะ นี่นะคะ isumi railway อ๋อここは
次何分出発だ？
ค่ะ 何分出発だ。
えーっと、
ขายตั๋วตรงนี้
9時、
9 時
次は9時5分。
9時5分、あとちょっとだけだ。
うん。9時2分、ああ、
あともうちょっとだ。ตรงนี้ก็เป็นร้านค้า
わかります。
อยู่ข้างในนะคะ ก็มีของที่ระลึกขายอยู่นะคะ ตรงนี้ นี่ก็จะมีพวกของที่ระลึก
わかんないけど、トイレ行く。
ก็จะมีของที่ระลึกขายเนาะいすみ鉄道だね、ここ。มีขายพวกไม้บรรทัดอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ที่เราก็ได้ไกด์บุ๊กมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนั่ง กลับไปอีกนะคะ เมื่อกี้เรานั่งมา 30 นาที อันนี้เราก็นั่งกลับอีก 30 นาทีนะคะ ก็นั่งรถไฟชมวิวชิลๆกันไปค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีแบบหนังสือแนะนำท่องเที่ยวนะคะ เราก็ มีรถไฟแบบหลายแบบนะคะ ประมาณ4แบบ อันนี้ก็เป็นรถไฟที่เรานั่งกันตอนนี้นะคะ
この列車は大多喜行きワンマンカーです。ご乗車の際
มีไฟไหม้บ้านนะคะ ตอนนี้เราก็มีรถดับเพลิง ตรงนี้
ご乗車ありがとうございました。
ช่วงหน้าหนาวนะคะ จะเกิดไฟไหม้เยอะนะคะ ที่ญี่ปุ่นก็ต้องระวัง
左
ไฟไหม้ทั้งหลังเลย สถานีรถไฟ
カーです。まもなく
นี่สถานีรถไฟค่ะ
閉まるドアにご注意ください。
ありがとう。
แน่終わったเสร็จแล้ว นั่งไปแล้วกลับ <laughs> ありがとうございました。はい。
ありがとう。
終わった。 <laughs> 早い。バイバーイ。
นี่ ขอบคุณครับありがとうございました。